เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม
เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับโครงการ New You กับ โปรสลิม และ ช็อกโกเชฟ Season สองเนี่ยมีคนส่งมาเยอะมากในวันพฤหัสบดีนี้เราก็จะได้รู้กันแล้วว่าใครคือผู้ที่เข้ารอบแรกนะฮะยี่สิบคนจะเป็นใครเพราะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงคัดเลือกกันอยู่พี่หนุ่มจ๋า
ครับผมและหลังจากที่เรานะฮะได้ผู้เข้ารอบแรกนะยี่สิบคนแล้วเนี่ยนะฮะเราจะคัดเลือกให้เหลือเพียงห้าคนเท่านั้นนะครับที่จะมีสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการ New You by โพสลิม นะฮะอ่า
แล้วก็ช็อกโกเชฟนะครับเราด้วย
ครับผมนะฮะ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกหนึ่งในห้าคนที่จะได้รับเข้าเรือเข้าร่วมนะฮะโครงการกับเราด้วย
ใช่ครับผมเพียง
อืม
ง่ายๆทำอะไร
นะฮะแค่คุณนะครับร่วมกันโหวตนะครับให้กับคุณเนี่ยที่คุณชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นท่านไหนนะฮะและมีคะแนนโหวตสูงสุดเนี่ยนะครับผมก็จะได้เข้าร่วมแคมเปญ New You กับเราทันทีเลยนะฮะ
อืม
ร่วมกับเอ่อ
ร่วมกับโหวต
เออร่วมกับโหวตเนี่ยนะฮะ
ที่ที่ให้กำลังใจถูกต้องไหมฮะให้กำลัง
ใช่ครับผม
ฮะ
ใจผู้เข้ารอบทั้งยี่สิบคน
ครับผม
ได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยฮะ
ฮะ อ
นี่
ืม
นี่
และใครที่โหวตแล้วคุณรู้ไหมฮะอะไรฮะ
ทำอะไรคะ
เตรียมลุ้นรับ gift set พิเศษจากโปรสลิมได้เลยฮะโหวตได้ตั้งแต่เที่ยงของวันที่ยี่สิบมิถุนายนจนไปจนถึงนู่นยี่สิบเจ็ดมิถุนายนเท่านี้
อ่า
นอกจากนั้นคุณยังสามารถ
เท่านี้เท่านั้น
เท่านั้นเหรอฮะ
เออ
คุณหนุ่มหนุ่มอ่าน
อะไร
พี อาร์ อยู่
เออเออเออ
คุณยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะตลอดทั้งแคมเปญทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย
อ่า